การพัฒนาครูในรูปแบบใหม่ โดยใช้การพัฒนาแบบครบวงจร เมื่อการศึกษาไทยมาถึงยุค สี่จุดศูนย์ ปัจจัยหนึ่งที่จะมองข้ามไปไม่ได้ คือครูผู้สอน เพราะครูเป็นเสมือนผู้กำหนดคุณภาพประชากรในสังคม ที่จะส่งผลต่อการเติบโตของประเทศชาติ กระทรวงศึกษาธิการได้น้อมนำพระราชดำรัสของ
พระบาท
สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นแนวทางในการพัฒนาครูในรูปแบบใหม่ โดยใช้การพัฒนาแบบครบวงจร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้สำนักพัฒนาครูและบุคลากรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพค เป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาครูในรูปแบบใหม่อย่างครบวงจร และจัดตั้งสถาบันครุพัฒนาทำหน้าที่กลั่นกรอง และอนุมัติหลักสูตรที่เสนอโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา หลักสูตรการอบรมหลากหลายที่ผ่านการพิจารณาแล้วนั้น ถือเป็นความรู้ที่มีประสิทธิภาพ ครูแต่ละคนสามารถเลือกหลักสูตรอบรมได้ตามศักยภาพและความสนใจ โดยระบบลงทะเบียนอำนวยความสะดวกให้ครูสามารถลงทะเบียนเข้าอบรมหลักสูตรต่างๆ ผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรือสมาร์ทโฟนได้ตลอดเวลา เป็นการตอบสนองครูในทุกพื้นที่การศึกษา ลดการเหลื่อมล้ำในการอบรมพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดสรรงบพัฒนาครู หนึ่งหมื่น บาทต่อคนต่อปี ให้กับครูทุกคนอย่างทั่วถึง เพื่อนำไปใช้ในการอบรมพัฒนาตนเอง อันเป็นคุณภาพของวิชาชีพครู และมีระบบติดตามประเมินผลครู ผู้เข้ารับการอบรม เพื่อให้แน่ใจได้ว่าผลการอบรมพัฒนาได้นำไปใช้จริง หลังจากครูได้ผ่านการอบรมพัฒนาตามหลักสูตรที่เลือกไว้แล้ว สามารถนำความรู้และประสบการณ์มาแบ่งปันกับเพื่อนครู ซึ่งเป็นการส่งเสริมกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี แล้วครูผู้สอนก็จะนำความรู้ใหม่นี้ไปใช้ปฏิบัติงานจริงในห้องเรียน นักเรียนก็จะได้ประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เป็นการส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพครูสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรง เมื่อครูได้สะสมชั่วโมงที่ผ่านการอบรมในหลักสูตรที่เลือก ก็สามารถนำไปรวมกับจำนวนชั่วโมงการปฏิบัติงานในโรงเรียน รวมถึงผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของครู เพื่อการมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือกคศ จะใช้ข้อมูลจากระบบลงทะเบียนและติดตามประเมินผล เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาเชิงปริมาณในการเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นรางวัลตอบแทนกลับไปยังครูผู้สอน ซึ่งการประเมินวิทยาฐานะของครูผู้สอนนั้น จะต้องประเมินทั้งในเชิงคุณภาพ คือการพัฒนาตนเอง และการเข้าร่วมกระบวนการ พี แอล ซี อย่างสม่ำเสมอ และการประเมินเชิงปริมาณ ก็คือการสะสมชั่วโมงการปฏิบัติงานดังกล่าว ระบบลงทะเบียนแบบใหม่นี้ ยังเอื้อให้ครูสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรต่างๆ ที่ตนเองได้รับการอบรม ด้วยการให้คะแนนและก็เสนอแนะผ่านระบบลงทะเบียน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพหลักสูตร ให้ตอบสนองต่อความต้องการของครู ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างดียิ่งขึ้น จะเห็นว่ารูปแบบการพัฒนาครูรูปแบบใหม่นี้ ครูผู้สอนจะไม่โดดเดี่ยวในการแก้ปัญหา เพราะทุกหน่วยงานการศึกษาไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครุสภา สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สถาบันครุพัฒนาหรือหน่วยพัฒนาครูจากทั่วประเทศ จะคอยส่งไม้ผลัดถึงกัน เพื่อสนับสนุนการอบรมพัฒนาบุคลากรครูให้เกิดผลดีที่สุด จากนี้ไปครูผู้สอนต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของระบบการศึกษาใหม่ และประโยชน์ก็จะไปถึงนักเรียนที่เป็นอนาคตของชาติอีกด้วย